เอามารับไว้พระ
ระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ ตั้งใจว่าพร้อมๆกันนะฮะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมทั้ง10อย่างนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้เคยล่วงเกิน บิดามารดา ปู่ย่าตายาย พร้อมด้วย องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี นึกได้ก็ดี นึกไม่ได้ก็ดี ขอคุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย บุญบารมี แห่งองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จงโปรด อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยณปัจจโยโห ตุ สาธุและพ่อนาคหันมาตามเดิมนะฮะ ครับณโอกาสนี้ กระผมในนามหมอประหยัดศรีบัวทอง และหมอมณีลูกลกปัจจุบันขออัญเชิญเทพยดาเจ้า พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จะได้ลงมาประชุมช่วยอวยชัยให้แก่พระนาคทั้งหลายนี้ ที่ท่านทั้งหลายได้มีจิตศรัทธาตั้งใจจะได้มาบรรพชาอุปสมบท บวชถวายเป็นพระราชกุศลในวันนี้ ก็นับว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ของพ่อนาคทั้งหลายแล้ว ที่พ่อนาคนั้นได้เกิดมาเป็นมนุษย์สุดประเสริฐเกิดมาในชาตินี้ เมื่อพ่อนาคได้รู้ตัวว่าพ่อนาคนั้นมีอายุครบแล้วก็จึงได้สละกายวาจาพร้อมด้วยใจ ได้ถวายเป็นพุทธบูชาเป็นธรรมบูชาเป็นสังฆบูชา ตั้งใจจะผนวดบวชในบวรและพระพุทธศาสนา เพื่อแสดงออกถึงการกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาพร้อมด้วยองค์พระมหากษัตริย์ดังนั้น จึงได้ถือว่าพ่อนาคทั้งหลายนั้นเต็มใจและตั้งใจบวช ในการบวชของพ่อนาคทั้งหลายนั้น ก็มีด้วยกันหลายต่อหลายอย่างนะครับพ่อนาคอาทิเช่นบวชลับบวชลี้บวชหนีสงสาร บวชหลานเข้าสู่บวชลักสนุกเฮฮาหรือว่าหนีเข้ามาบวช แต่ถ้าว่าการบวชของพ่อนาคทั้งหลายนั้น บวชวันนี้วันพรุ่งนี้นั้นพ่อนาคทั้งหลายตั้งใจบวช พ่อนาคไม่ได้บวชลับไม่ได้บวชลี้ไม่ได้บวชหนีสงสารไม่ได้บวชพลานเข้าสุขและไม่ได้บวชรักสนุกเฮฮาหรือว่าพ่อนาคทั้งหลายนั้นไม่ได้หนีเขามาบวช ก็คือเขาว่าบวชเป็นพระสละศีลก็สิ้นศักดิ์บวชเพื่อรักษาวัดวาข้าก็สม บวชเพื่อครองตัวเองนะเก่งตะรมบวชเพื่อชมพระเหลืองเขาว่าเปลืองจีวร เขาว่าบวชเพื่อราบปราบเปลื้องจนลืมคิดบวชเพื่อติดยศศักดิ์มักเดือดร้อนบวชเพื่อลูกหลานเหลนเพนระนอนบวชเพื่อสอนคนอื่นจงตื่นตนเองเมื่อพ่อนาคทั้งหลายได้บรรพชาอุปสมบทในบวรและพระพุทธศาสนานี้แล้วพ่อนาคก็จนค้นหาเอาพระธรรมเจ็ดคัมภีร์ขึ้นมาโปรดบิดามารดาอีกทั้งวงศาคณาญาติจงท่องบทนวโกวาทนะครับพ่อนาค จงท่องบทนวโกวาทหรือว่าเจ็ดตำนานทานให้ทั่วให้หมดทั้งหัวนั่นแหละเป็นของดีเอาละจะสาธยายให้พ่อนาคไปมากจะสั่งสอนพ่อนาคไปมากก็กลัวว่าพ่อนาคนั้นจะจำไว้ไม่ได้จำจะต้องสมมติหยุดลงคงไว้แต่เพียงนี้ ประนมมือขึ้นทุกองค์นะครับนะ ภา ริตวานาเมตังสเมตา พทาน ตัง วิเขตตาจิตตา ปริตังอนันตุ สักเค กาเม จารุเป คิลิเส ขารตเต จัน ตาลิเค วิมา เน อีเประเทจะคาเม จตรุวนาคาเนเคหะวัทุมหิเข นะ เต พลมาจยันโตเท วาชลทลา วิสเม ยะคาคันทพนา คา ติทันตา สันติเกยังมุนิรา รวจนัง สาธโวเม สุนัน ตุ ธรรมสนการโรอายัมพทันตา ธรรม สนการโรอายัมพทันตา ธรรม สวนการโร อายัมพทัน ตา วันนี้ข้า ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า จงลงมาช่วยอวยพร ให้แก่พ่อนาคทั้งหลายในวัน นี้
สายไหนฮะเดี๋ยวผมช่วยลากให้ บอกว่าจะให้ช่วยลากสายไหนเวลาจะย้ายมุม
มีสองมีของพี่ก็ต่อได้นะครับต่อตัดสลับได้เลยเพราะว่าเวลาเปลี่ยนมุมมันจะไม่สวย
ของผมไม่มีสายต่อ ผมเป็นกล้องเฉพาะ
ก็ต่อ
เห็นป่ะมันมีกล้องเฉพาะ
ใช่
เพราะมันลงในไอ้นั่นไง แต่ไม่มีสายต่อ เพราะแต่ตั้งอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ภาพสวย แต่นี่คุณจะย้ายมุมมันก็ต้องขาดคู่คุณมีกี่กล้อง
ไม่เขา จะเอาย้ายไงครับ ผมมันจะตั้งนิ่งๆเพราะว่ามันกล้องเดียว
เออ
ถ้าสองกล้องมันย้ายได้ไงเพราะว่ามันตัดสลับได้เพราะเวลาผมย้ายก็ตัดสลับไปไว้อันนู้นก็ตัดสลับ
ใช่ อันนี้มันมีกล้องเดียวไงมันตัดไม่ได้
ใช่ก็เลยอยากให้อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ ผมตัวหนึ่งแล้วก็ให้เขาตัดสลับมาอยู่ตัวนี้ใช่ป่ะครับเวลาปู่ย้าย
ก็มันไม่มีสาย
ขอ
ของทางนู้นมีสาย
เชิญท่าน
มันไม่มีสายไอ้นี่มันเป็นไอ้มันเป็น
เสด็จลง ตรงมาพราน
ไม่เหมือนเครื่องใหญ่ ใช่ป่ะของคุณใช้สายแบบ
เป็นหัวธรรมดาแต่ไป
เป็นมิ่งขวัญในระหว่างกลางพิธี
ของผม
ตัวเดียวเนี่ย
ของผมไม่รู้มี
อีกทั้
เพราะว่ามันมุมเดียวเห็นแต่ข้างหลังแต่เขาบอกอยากให้ช่วยขยับ้บ้าง
ง พระภู มิเจาที
คือเดี๋ยวผม่อยากได้หลวงปู่ครับเพราะงานผมต้องใช้หลวงปู่อย่างเดียว
แห่งนี้
ถูกแต่ว่าถ้าอยู่ตรงนั้นน่ะหลวงปู่เห็นไหม
เห็นแต่ว่ามุมไม่สวย
ข้าพระเจ้าขอ
เขามีกล้องเดียวพี่เขามีกล้องเดียวเขาย้าย
ชนะ หน้าบายสี
มุมนี้ไม่บังครับ แล้วเวลาหลวงปู่มาจะมุกกลับมา
อีกทั้งพี
ทันกว่าจะมาชั่วโมง
่ปู่ย่าตายาย
เออ ปู่ไม่มาง่ายๆหรอกย้ายไปก่อน
แล้วเวลาปู่มุกมันจะไม่สวยไงครับ
วายชีว
ฮะ
เวลาผมมุกมันจะไม่สวย
ี
มันนิ่งเหรอ
ไม่นิ่งเพราะมันต้องเดินอ่ะ
อีกทั้งผีเรือนผีเรา
ถ้ามันเป็นสองกล้องอะใช้ได้ตัดสลับได้ตัดสลับได้ปะครับ
จงเข้า มา
สลับกับใครอ่ะ
เนี่ยกล้องมีกล้องตัวนี้ใช้ได้ป่ะแม่
สลับไหมลองดู
ได้มารู
พี่นัท้
มาเห็น
เอากล้องพี่นัทไปไว้ฝั่งนู้นแล้วก็
เป็นพย
สลับกล้อง
มันตัดสลับ
าน ในงาน
มันตัดเองมันไม่มีอะไร
แต่ว่าของพี่ เขาไม่มีรูเสียบครับ
วย
เอาเหรอ
เสียบไม่ได้
รุ่นนี้มัน
ขอ จงมาช่วยกันปกปัก
เป็นรุ่นมันไม่ใช่เรื่องแบบรุ่นแบบนั้นไง
และรักษา วันพรุ่งนี้พนาคลายนั้น จะได้บานพระชา
น้องลองดูสิน้อง เนี่ยรูอย่างนี้ใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่
มีองค์สัมมา
เราก็ไม่เคย
มีสายมาพ่วงป่ะครับ
สัมพุทโธ
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ป่ะ
โพธิญา
ผมไม่เคยนี่ไงผมก็ถ่ายอย่างเงี้ย
ของ เขาแถมสายมาปะ
อ๋อไม่ได้เอาสายนั้นมาเลย
บายสี
อ๋อ
เพราะว่ามัน
มันจะเสียบรูนี้แล้วเข้าอีกตัวได้ครับ
ห้าชั้น
อ๋อเหรอเออวันหลังผมต้องลอง
ท่านเตรียมไว
ไม่เป็นไรหรอก
้
ครับ
พร้อมผ้าไตรสังฆเต บริขาร ขอคณะองค์พิพาทจงบรรเลงเพลงสาธุการ ลั่นของคานโห ไหว้ พระสงฆ์ทรงสังวร สำรวมอินทรีย์ เอ่ย ไหว้ ครู พิพาทระนาดของ เอ่ ยคลองลำมะนาว วัน นี้ลูกจะมา ว่าทำควัน เอ่ ครับต้องขอกราบประทานอภัยโทษด้วยเพราะว่าพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พร้อมด้วยคุณนายแกก็ได้ติดต่อไปตอนประมาณสัก ไม่ถึงบ่ายสองนะฮะหมอเองก็ติดภารกิจติดทำฝันอยู่ที่ลพบุรีนะครับกว่าจะหาดนตรีมาหามาได้ฮะแต่ตอนนี้เพิ่งมาถึงหลักสี่หรือไงฮะเพิ่งมาถึง แคราย ครับเดี๋ยว ผมล่วงหน้ามาก่อนเพราะว่าผมมาไวกว่าได้นำรถเก๋งมานะฮะส่วนนักดนตรีนั้นก็จะตามมาถ้าทันก็ได้ร่วมกันนะฮะแต่ถ้าไม่ทันแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะว่าคุณนาย บอกว่าเวลาน้อยนะครับไม่ว่ากันนะครับ นมัสการ ต่างสุวรรณอุบลบานพระทุเมธสนองจิตจำนงเจตนา พระควะโตแด่องค์สมเด็จพระจอมจักรวงศ์ อาจจะทำลายลงจากกิเลสเป็นสมุจเฉทราคะโทสะประทุจริตสัมมา สำรวมจิตประดิษฐานอยู่เหนือรัตนมัน รัง นโพธิยะไม่บังเป็นเสเวตรฉัตรปลอดเว งในสรรพสัตว์ให้สิ้นโศกเป็นฉัตรชัยชะเริ่มโรคทั่วกรีงภพหนึ่งข้าพเจ้า ทั้งสองจะได้ขอย่อก่อนเคารพรับคุณพระปิตุราชท่านมาตุเรศท่านผู้บังเกิดเกตได้อุ้มอุทร มา ทั้งคุณครูอุปชาอาจารย์และที่ท่านได้ชำนิชำนาญสุขอักษรทรง